ตำนานเหล็กไหลมหัศจรรย์ ณ ใจกลางป่าลึกแห่งหนึ่ง มีถ้ำมืด ทึบซ่อนเร้นอยู่ ภายในนั้น บรรดาชาวบ้านเล่าขานกันว่า ภายในถ้ำแห่งนี้มีเหล็กไหลมหัศจรรย์ประดับอยู่บนเพดาน เปล่งประกายระยิบระยับ ราวกับดวงดาวนับพัน ดึงดูดผู้คนให้เข้ามาค้นหา ด้วยความว่า จะได้ครอบครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้ เหล็กไหลก้อนนี้มีสีสันแปลกตาเปลี่ยนแปลงไปตามแสงจันทร์และดวงดาว บางครั้งเป็นสีทองอร่าม บางครั้งเป็นสีเขียวมรกต และบางครั้ง ก็เป็นสีม่วงลึกลับ ผู้คนเชื่อว่าเหล็กไหลก้อนนี้มีพลังวิเศษสามารถป้องกันภัยอันตรายและ นำพาความโชคดีมาให้ แต่ถึงกระนั้นก็ไม่มีผู้ใดสามารถนำเหล็กไหลก้อนนี้ ออกจากถ้ำได้เลย ไม่ว่าจะเป็นนักสำรวจ หรือนักผจญภัย หรือแม้แต่หมอผีผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ ทุกคนที่เข้าไปล้วนแต่กลับมา มือเปล่า บางคนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย บางคนก็เจ็บป่วยหนัก จนต้อง ลาโลกไป ชาวบ้านเชื่อว่ามีเทวดาหรือ ทูตผีปีศาจคอยปกปักรักษาเหล็กไหลก้อนนี้ไว้ ผู้ใดที่คิดจะลักลอบไป จะต้องได้รับบทลงโทษอย่างสาหัส จึงทำให้เหล็กไหลก้อนนี้ยังคงอยู่ภายในถ้ำมืดทึบต่อไป เมื่อข่าว เรื่องเหล็กไหลแพร่กระจายออกไป ก็มีชายคนหนึ่งผู้มีวิชาอาคมแก่กล้า เดินทางมาถึงหมู่บ้าน เขาเชื่อมั่นในคาถาอาคมของตนว่าจะสามารถ เอาชนะสิ่งใดๆ ได้ เขามุ่งมั่นที่จะนำเหล็กไหลกลับไปครอบครองให้จงได้ ชายผู้นี้ออกเดินทางเข้าป่าลึก เมื่อมาถึงปากถ้ำ เขาได้กลิ่นอายอันน่าสะพรึงกลัว และได้ยินเสียงร้องที่น่ากลัวดัง มาจากภายในถ้ำ เขาไม่หวั่นเกรงต่ออันตรายใดๆทั้งสิ้น จึงเดินเข้าไปในถ้ำอย่างมั่นใจ เมื่อเขาเข้าไปในถ้ำลึกได้สักพัก เขาก็ได้พบกับสิ่งที่คาดไม่ถึง นั่นคืองูยักษ์ตัวใหญ่มหึมา กำลังขดตัวอยู่หน้าทางเข้าสู่ห้องที่บรรจุเหล็กไหลอยู่ งูยักษ์ตัวนี้มีดวงตาสีแดงก่ำจ้องเขม็บมาที่เขา พร้อมที่จะโจมตีทันที ชายผู้มีอาคมและงูยักษ์ได้เกิดการต่อสู้กันอย่างดุเดือด ชายผู้มีอาคมได้ไล่คาถาอาคมออกมาเป็นชุดๆ เพื่อป้องกันการโจมตีของงูยักษ์ และพยายามโจมตีงูยักษ์ด้วยอาวุธวิเศษ แต่ด้วยความแข็งแกร่งของงูยักษ์ทำให้ชายผู้มีอาคมต้องต่อสู้กันอย่างยากลำบาก การต่อสู้ดำเนินการมานานหลายชั่วโมง ทั้งคู่ต่างได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่ในที่สุดชายผู้มีอาคมก็สามารถเอาชนะงูยักษ์ เมื่อเอาชนะงูยักษ์ได้แล้ว ชายผู้มีอาคมก็ได้เดินเข้าไปยังห้องที่บรรจุเหล็กไหล เขาเดินเข้าไปเรื่อยๆ จู่ๆ ก็เกิดแผ่นดินไหวสะเทือนไปทั้งถ้ำ ก้อนหินขนาดใหญ่หล่นลงมาปิดกั้นทางเดิน แต่แล้วก็มีสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าปรากฏตัวขึ้น นั่นคือยักษ์ใหญ่ ตัวสูงใหญ่เท่าต้นไม้ มีพละกำลังมหาศาล และดวงตาสีแดงก่ำที่แผ่รัศมีอันน่าสะพรึงกลัว ยักษ์ใหญ่ตนนี้คือผู้พิทักษ์ของเหล็กไหล มันคำรามออกมาเสียงดังกึกก้อง และพุ่งเข้าใส่ผู้มีอาคมทันที การต่อสู้ครั้งนี้ดุเดือดกว่าครั้งที่ไหนๆ ชายผู้มีอาคมไล่คาถาอาคมออกมาอย่างต่อเนื่อง แต่พลังของยักษ์ใหญ่กลับยิ่งใหญ่กว่ามาก ยักษ์ใหญ่ใช้ไม้ตะบองตีใส่ชายผู้มีอาคมจนกระเด็นไปไกล ชายผู้มีอาคมได้รับบาดเจ็บสาหัส ร่างกายเต็มไปด้วย บาดแผล แต่ด้วยความมุ่งมั่นที่จะครอบครองเหล็กไหล เขาจึงพยายามลุกขึ้นสู้ต่อไป แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถต้านทานพลังของยักษ์ใหญ่ได้ ยักษ์ใหญ่ใช้ไม้ตะบอง ตีใส่ชายผู้มีอาคมอีกครั้ง จนชายผู้มีอาคมสลบไป เมื่อชายผู้มีอาคมฟื้นขึ้นมา เขาก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ที่ปากถ้ำบาดแผลของเขาเริ่มหายดีขึ้น แต่เขารู้สึกอ่อนล้าและสิ้นหวังเป็นอย่างยิ่ง เขาได้เรียนรู้ว่าบารมีของตนเองยังไม่ถึงขั้นที่จะครอบครองเหล็กไหลได้ เขาจึงตัดสินใจที่จะกลับหมู่บ้านด้วยมือเปล่า พร้อมกับความรู้สึกผิดหวังและเสียใจ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเรื่องราว และฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ